สวัสดีครับ
โอเคเริ่มครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Mocho Channel นะครับ จะมารีวิว
มากัน
เป็น ลูกโป่งน้ำนะครับ
โชว์เพื่อนก็ดูก่อนติ๊ง Happy Ball ใช่ไหม
พี่บอลลูน
Happy Balloon โอเคครับทำยังไงมั่งเอาวะ
ยังไม่ได้จ่ายนะ ก็ต้องเอาออกมาก่อนนะคะ
เอาละ โมลิเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องเติมน้ำมาไว้
โอเค ทำยังไงเอาวางไว้
เอานี่ออกแล้วก็เติมน้ำ
หมุนซะก่อนไม่ใช่เหรอนุ้ยหมุนนั่นซะก่อน หมุนตรงนี้ซะก่อนโอเคหันเพื่อนให้ดู หมุนหมุน
มันไม่ใช่หมุนนะป๊า
โอเค
ปกติมันต้องเติมน้ำใส่เข้าไปในรูนี่เลย
โอเค นี่
จะเติมน้ำ
ไปโมลิตามมาครับโมลิ
อย่าลืมเติมน้ำครับอย่าลื่น
ยืนรอยืนรอเดี๋ยวลงเกียวเปิดสายยางเสร็จเติมน้ำให้นะคะ
ใส่น้ำนะ
เดี๋ยวนะตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ดูให้ดู
โอเค
ให้
กึ๊บนี่นะครับ
เติมได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
นะรอเบาๆนะ
โอเคครับนี่ก็จะรอน้ำเข้าไปครับ ปื๊บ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 
จะได้มันโอ้ยพองแล้ว
พองยังครับ
พอง
พองยังเริ่มพองยัง
แล้วพองแล้ว
ครับ โอเคให้น้องเกียวจับให้ก็ได้
เดี๋ยวจะให้ทำให้ผมหน่อย
ไม่เยอะเลยอะ
น้ำเย็น น้ำเย็น
โอเคพองแล้วพองยังพองยัง
เดี๋ยวรู้เสียต้อง
เริ่มยัง
ถอดตรงนี้เลยใส่เลย เขาเสียต้องถอดตรงนี้ออกถูกไหมอ่ะไม่ได้เร็วๆไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว ลองดูไหม
ผงรัววะ
มันแรงดันไม่พอใช่ไหม เอาโทษทีบ้าง
โอเคครับใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้ว ช่วยไปเร่งน้ำให้หน่อยครับ
มาเล่นน้ำไหมไป น้ำเพิ่ม
เออ
วันนี้มีนั่งสบาย
มาไหมครับเป็นไหมครับ
ไม่ถึง
ครับดูผู้ชมเรานั่ง
นี่คือ
โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้
เกี่ยวมามันจะกิ้งกือด้วย
เอาเรื่องมาใหม่ ที่มือที่โชว์วะเนี่ย
มันใส่นี้ไม่ได้
ครับ
มันต้องรอก่อน
เดี๋ยวเหมือน อ้าวก็ปิดน้ำเหรอครับ
มันใส่แบบนี้ไม่ได้หรอป้า
เปิดเบาลงเหรอ
บอกว่ามันต้องรอก่อน
อ่ะ
ชุลมุนวุ่นวาย
ตัวเปิดแล้วครับเนี่ย
โอเคไหมครับ
สายยางมันเล็กสายยางมันใหญ่ไงวะ
ไปยัง ยังไม่สำเร็จครับใกล้แล้วครับ
กิ้งกือ
มาแล้วครับเทอร์โบเลยครับตืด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 พองแล้วครับพองแล้วพองแล้ว โอ้
แล้วเราจะปิดไม่ให้น้ำมันออกได้ไงโชว์
เดี๋ยวมันหนักเองมันก็หยุดเองมันก็อ้วนเลย
อ๋อ
ตืดตืดตืดไปแล้วครับเป็นก้อนแล้วครับโอ้โห
พอแล้ว หนักแน่โชว์
เติม
โอเคครับไปแล้วเฮ้ยกิ้งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกิ้งไปแล้วโชว์ไปเก็บมา
บอส เอาไปเก็บ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้เพื่อนมาเจอครับ
เดี๋ยวเก็บ
ก็บอกว่า
โอเคครับมาแล้วครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคครับ
ไว้อะไรเงี้ยครับ
พี่โชยกครับ เพื่อนดู
เล่นด้วยเหรอบอส
ครับ ก็จะได้แล้วครับลูกโป่งน้ำเรา เลย
บอสถือหน่อย
ต้องเอากระมัง
ค่ะ
ใส่ไม่เอาจะเรื่องออกไป
โอเคโอเค
ถือหน่อยป้า
ไป โอเคครับนี่ได้แล้วครับลูกโป่งของเราเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไปใส่น้ำ นะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เอาใส่กะละมังครับเราจะเล่นเกมอะไรครับ เอาน้ำใส่ใช่ไหม
หาคิดเกมก่อน
แล้วเอาน้ำใส่กะละมัง หยิบใส่ กะละมังโอ้ลูกนี้จิ๋วมากนะครับไข่เป็ด รออีกครับยังไม่หมดครับยังมีอีก กำลังได้ละ โอ้ มาแล้วมาแล้วต้องอุดรูที่เหลือเอานะ
ที่ออกว่าเกมอะไรดีเกมปลา
มา เริ่มได้แล้ว
เอาปากกาแดงขีด
มาแล้วครับ
นี่นะ
ได้แล้วครับ
นี่แหละเดี๋ยวถ้ามันหนักถ้ามันใหญ่มันจะหลุด
ดึงออกครับโชว์ดึงออกจากรูมันดึงออก
ดึง
เลยตรง โอเคนั่นดึงออกครับ โอเคดึงออก ดึงออกที่พองๆโอ้โหเท่าไข่เป็ดเลยครับมันลูกเป็ด ไข่เป็ดเลยใช่ไหมพี่โย มันไข่เป็ดเลย โอเค
แตกก็บุญ
โอเค ยังไงครับ ไม่ก็เปิดดึงออกมาจุกก็
เฮ้ยอันนี้มันรั่วแล้ว
มันรั่วแล้ว โอเคฮะยังไงทำไงต่อทีนี้นุ้ย
เดี๋ยวหาเกมก่อนป้า เอาเลยก็ได้ลูก พื้นอ่ะเดี๋ยวปลาให้แม่
สีเขียวกี่อันหนึ่งสอง สาม สี่กี่อันครับหมดเลยสีเขียว แยกสีสิ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า สีเขียวอ่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้า สีส้มกี่อัน สีส้มกี่อันคะ
ผมจะวางไว้
สองอันไปเช็คครับ ส้มสองอัน ผ้านี้ครับเมื่อกี้
เกมมีสามอันจะบอก
โอเค
เคียว0แต้มเต่า1แต้ม
โอเค
ปลา2แต้มใช่ไหมใครปลาโดนได้แต้ม โอเค เคียว1 0แต้มนะ
โอเค
แต้ม2แต้ม
เกมไม่โชว์คือยังไงนะทำยังไง
กติกาคือ ใครปลาโดนนี้ก็ได้0แต้มใครปลานี้ได้1แต้มนี่ได้2แต้ม
โอเค โดนช้อน1แต้ม โดนเต่า2โดนปลา3แบ่งกันคนละ3ลูกนะครับ
คนละ3ลูก
เกม
1 2 3ไป
อ้าวไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน <laughs> แล้วเก็บมา ระวังลื่นนะ โอเคโมลี่อะโมลี่โยนเบาๆได้ปึ๊กเฉย เฮ้ยโยนยังไง แตก ระวังรถนะซ้ายขวาด้วย แล้วไปเก็บขยะด้วยนะเล่นเสร็จแล้วไปเก็บด้วยนะ มาค่ะมา
ทีนี่แตก
ไงต่อคะเล่นไข่โอเคอ่ะโอเคทำอะไรต่อ
ดอกบัวเลยอ่ะ
เกมใหม่ก่อน
เล่น
ตืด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 มันเหมือนไข่มากเลยเนี่ยก็มีน้ำนะครับนี่นะครับเด็กเล่นก็มีแค่นี้แหละครับลงน้ำ โยนเล่นโอ้โหกิ้งนู่นเลย
เบา
หน้าบ้าน
แรงๆมันจะแตก
โอเคระวังใช่ไหมคะ
ลูกไก่มันจะแตก
ระวังโดนรถ โยนยังไง โชว์ระวังรถ
เล่นเสร็จแล้วก็เก็บ
โอเคเรียบร้อยใช่ไหมครับภารกิจเราโอเคอ่ะบอกลาเพื่อนก็เล่นกันละแค่นี้แหละ
บาย
อย่าลืมติดตามชมเลยนะ
อย่าลืมติดตามช่อง Mocho Channel ด้วยนะ
มันไข่
ก็จบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mocho Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย